โอกลับมาที่สุราษฎร์ธานีค่ะอำเภอบ้านนาสารนะคะ ที่เห็นข้างหลังนี้ก็เป็นพวงมณีห้อยเป็นลูกแบบเรียงตัวสวยงาม แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็นหมอนทองนี่ค่ะ เราเติบโตมาจากการเป็นลูกสาวชาวสวน พ่อแม่ก็เป็นชาวสวนมาโดยกำเนิดอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เห็นพ่อแม่เราทำงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินทำเป็นแบบเกษตรกรเหนื่อยมามากอะค่ะ แล้วเขาก็ปลูกเขาก็สร้างสวนไว้เยอะเลยควีนโอก็อยากจะต่อยอดธุรกิจของที่บ้านค่ะ ไม่อยากเป็นแค่เกษตรกรอย่างเดียว แต่ว่าอยากจะเพิ่มโอกาสเพิ่มรายได้ในกระเป๋าให้มากขึ้น ก็เลยไปทำเรื่องส่งออก แล้วมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัว ถามว่าการที่เราจะทำส่งออกทุเรียนเนี่ยค่ะ เราจำเป็นจะต้องมีสวนของตัวเองด้วยหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่จำเป็นค่ะ คนที่ไม่มีสวนก็สามารถทำส่งออกได้ แต่ความได้เปรียบของคนที่เป็นชาวสวน มีสวนทุเรียนเป็นของตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจ เพราะเราจะมีความรู้มีประสบการณ์ในเรื่องของการดูทุเรียน เราจะสามารถเข้าใจลักษณะทุเรียน เข้าใจธรรมชาติของทุเรียนได้มากกว่าคนที่ไม่เคยรู้เรื่องทุเรียนมาก่อนควีนโอจะเอาทุเรียนของที่บ้านเอาความภูมิใจเป็นชาวสวน เป็นเกษตรกรไทย ยกสวนทุเรียนไทยไปตลาดโลกค่ะ